สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crypto News นะครับ วันนี้วันที่ 3 กันยายน 2025 วันนี้เรามีเรื่องที่แบบว่าต้องจับตากันเป็นพิเศษเลย กับบริษัท SharpLink Gaming หรือ SBET ในตลาด NASDAQ นะฮะ
ค่ะ เห็นว่ากำลังซื้อ Ethereum เยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แบบว่าซื้อหนักมากจริง ๆ ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็อ้างเองจากการประกาศล่าสุดของเขาเองเลย แล้วก็มีบทวิเคราะห์ตามมาหลายเจ้าเลยครับ
อือหือ
คือจุดที่มันน่าสนใจมาก ๆ คือ จากเดิมที่เป็นบริษัทเกม Web3 เนี่ยอยู่ ๆ ก็กลายมาเป็นเหมือนวาฬ ETH รายใหญ่ไปซะงั้น
ค่ะ เปลี่ยนไปเยอะเลย
ทำไม แล้วก็ทำได้ยังไง วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ เอาล่ะ เริ่มจากข่าวล่าสุดสด ๆ ร้อน ๆ เลยนะฮะ SharpLink เพิ่งบอกว่าซื้อ ETH เพิ่มอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอคะเนี่ย รอบนี้เท่าไหร่อะคะ
อีก 39,008 ETH ครับ ที่ราคาเฉลี่ยก็ราวๆ 4,531 ดอลลาร์
โอ้โห
ทำให้ยอดรวมตอนนี้ทะลุ 837,230 ETH ไปแล้ว
837,000 เยอะมาก มูลค่าก็คง
ใช่ครับ ตีเป็นเงินก็ประมาณ 3.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ อีเงินสดเหลืออีกประมาณ 71.6 ล้านดอลลาร์
อือหือ ยังซื้อต่อได้อีกนะเนี่ย
นั่นสิครับ โอเค เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
ได้เลยค่ะ คือต้องเท้าความนิดนึงว่า SharpLink หรือ SBET เนี่ย เดิมทีเขาก็ทำพวกเกม พวกวิเคราะห์ข้อมูลกีฬาบน Web3 อะไรแบบนั้นนะคะ
ครับ
แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ มันเพิ่งเกิดเมื่อ 2 มิถุนายน 2025 นี่เองค่ะ
อ๋อ เพิ่งไม่กี่เดือนนี้เอง
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเขาเปิดตัวสิ่งที่เรียกว่า Ethereum Treasury Arm ขึ้นมา
Ethereum Treasury Arm คืออะไรครับเนี่ย
คือเหมือนตั้งแผนกใหม่ขึ้นมาเลยค่ะ โฟกัสเรื่องเดียวเลยคือ ซื้อกับบริหารจัดการ Ethereum ให้เป็นสินทรัพย์หลักในคลังบริษัทไปเลย
อ๋อ แยกจากธุรกิจเกมเดิมเลย
แยกเลยค่ะ และที่น่าทึ่งคือใช้เวลาไม่ถึง 3 เดือนสะสม ETH ได้ขนาดนี้
โอ้โห เร็วมากนะครับเนี่ย ไอ้837,000 กว่าเหรียญนี่มันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ ETH ทั้งหมดครับ
ถ้าเทียบกับ supply ทั้งหมดตอนนี้ก็น่าจะเกือบเกือบ 0.7%แล้วล่ะค่ะ
เกือบ 0.7%นี่คือกลายเป็นผู้เล่นรายใหญ่ระดับสถาบันไปเลยนะฮะเนี่ย
ใหญ่มากค่ะ แต่ว่าประเด็นสำคัญกว่านั้นคือ เขาไม่ได้แค่ซื้อมาเก็บเฉยๆนะคะ ไม่ได้โฮโดอย่างเดียว
เอ้าล่ะครับ ไม่ใช่แค่ซื้อถือยาว แล้วเขาเอา ETH เยอะขนาดนั้นไปทำอะไรต่อครับ
เขาเอาไป staking ต่อค่ะ เพื่อสร้างผลตอบแทนเพิ่มขึ้นมาอีก
Staking อ๋อ เอาไปล็อกในระบบเพื่อรับรางวัลว่างั้นเถอะ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีข้อมูลยืนยันด้วยนะคะว่า แค่ช่วงไม่ถึง 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ได้รับรางวัลจากการ staking มาแล้วประมาณ 2,318 ETH
โห ได้คืนมาเป็น ETH อีก
ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่มันต่างจาก Bitcoin คือตัว BTC เองมันไม่ได้สร้างผลตอบแทนโดยตรงแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม BTC ต้องรอราคาขึ้นอย่างเดียว
ใช่ค่ะ แต่ ETH ที่เอาไป stake ได้เนี่ย ในมุมมองของ SharpLink มันเลยกลายเป็นเหมือนสินทรัพย์ที่สร้างผลผลิตได้ด้วยตัวเอง
Productive Treasury Asset สินทรัพย์ในคลังที่ทำงานสร้างเงินให้ได้ด้วย
ประมาณนั้นเลยค่ะ คล้ายๆ เราถือพันธบัตรแล้วได้ดอกเบี้ยอะไรทำนองนั้น
เข้าใจแล้วครับ เออ พอเป็นแบบนี้มันก็เปลี่ยนมุมมองฝ่ายการเงินบริษัทได้เลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่แค่สินทรัพย์เก็งกำไรแล้ว แต่มันสร้างรายรับได้จริง
ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่เขากล้าวาง ETH เป็นสินทรัพย์หลักในงบดุลเยอะขนาดนี้
ใช่ค่ะ อาจจะมองคล้ายๆที่ MicroStrategy ทำกับ Bitcoin
ครับ ที่ซื้อ BTC เก็บเยอะ
ค่ะ แต่ของ ETH นี่มันมีมิติเรื่อง staking สร้างผลตอบแทนเพิ่มเข้ามาอีกชั้นหนึ่ง
น่าสนใจมากครับ ทีนี้ถ้าบริษัทอื่นเห็นแบบนี้แล้วทำตามบ้างเหรอครับ
ก็นั่นน่ะสิคะ
บริษัทเทคอื่น ๆ หรือพวกฟินเทคเริ่มมองว่า เอ๊ะ โมเดลนี้น่าสนใจ เราอาจจะได้เห็นแบบงบดุลที่อิง ETH เกิดขึ้นจริงจังไหมครับ
ก็เป็นไปได้นะคะ
แล้วเงินสดที่เขายังเหลืออีก 70 กว่าล้านเหรียญนั่น ถ้าซื้อเพิ่มตามที่คาดกัน ก็น่าจะได้อีกเป็นหมื่น ETH เลยนะฮะ
ค่ะ คำนวณคร่าวๆ ก็น่าจะราวๆ 15,800 ETH ได้
ยอดรวมอาจจะไปแตะ 850,000 ETH ได้เลย แต่ว่าการทุ่มขนาดนี้มันไม่มีความเสี่ยงเลยเหรอครับ
อ๋อ แน่นอนค่ะว่ามีความเสี่ยง คือการ staking เองก็มีความเสี่ยงทางเทคนิคนะคะ เรื่อง smart contract หรือความเสี่ยงโดน slashing ถ้า validator ทำงานพลาด
ครับ
แล้วก็ราคา ETH เองก็ยังผันผวนสูงอยู่ แล้วก็เรื่องกฎระเบียบต่างๆ ที่ยังไม่ชัดเจนเท่าสินทรัพย์ดั้งเดิม
อืม ความเสี่ยงก็มีอยู่
ค่ะ แต่ดูเหมือน SharpLink เขาเดิมพันว่าผลตอบแทนกับความได้เปรียบในฐานะคนแรก ๆ เนี่ย มันคุ้มค่าความเสี่ยง
ครับผม
เพราะงั้นการเคลื่อนไหวของ SharpLink ครั้งนี้อาจจะกำลังสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้ ETH เลยก็ได้ ในฐานะสินทรัพย์ในคลังองค์กรที่สร้างผลตอบแทนได้ด้วย
Treasury Asset แบบใหม่ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าแนวคิดนี้มันติดตลาดขึ้นมาจริง ๆ อาจจะกระตุ้นให้สถาบันอื่น ๆ หันมาสนใจ ETH มากขึ้น
ก็จะเกิดการแย่งซื้อ ETH กัน
อาจจะถึงขั้นนั้นได้เลยค่ะ ที่เรียกว่า ETH supply squeeze นะคะ
ครับ
ซึ่งนั่นก็ทำให้คนเริ่มมองว่า SharpLink อาจจะกลายเป็นMicroStrategy แห่งโลก Ethereum ไปแล้ว
โอ้โหฉายานี้มาแรงเลยนะครับ สรุปแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นตอนนี้คือ SharpLink Gaming หรือ SBET เนี่ยกำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับ Ethereum
ค่ะ ถือครองรวมตอนนี้ 837,230 ETH มูลค่ากว่า 3.6 พันล้านดอลลาร์
แล้วก็ไม่ใช่แค่ถือ แต่เอาไป staking สร้างผลตอบแทนเพิ่ม ได้รางวัลมาแล้ว 2,318 ETH
ใช่ค่ะ เปลี่ยนจากบริษัทเกมมาเป็นบริษัทที่เน้นลงทุน ETH เป็นหลัก ถือครองเกือบ 0.7%ของ supply ทั้งหมด
และยังเหลือเงินสดอีก 71.6 ล้านดอลลาร์ที่อาจจะซื้อเพิ่มได้อีก
ค่ะ โชว์ให้เห็นเลยว่า ETH อาจจะเป็น Treasury Grade Asset ที่สร้างผลผลิตได้
ครับผม ประเด็นสำคัญที่เราต้องติดตามกันต่อก็คือ กลยุทธ์นี้ของ SharpLink เนี่ยจะเปลี่ยนมุมมองของโลกการเงินที่มีต่อ Ethereum ไปได้จริงหรือเปล่า
จากสินทรัพย์เก็งกำไรสู่สินทรัพย์หลักในงบดุลบริษัท
ใช่ครับ นี่คือสิ่งที่น่าจับตาดูอย่างยิ่งเลยครับ เอาล่ะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม Crypto News นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็ไม่พลาดข่าวสารสำคัญๆในโลกคริปโตกันครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ